มาหว่านล้อมให้หลงรัก แมวหว่านรักให้หลงใหล แมวเร่าร้อนเหมือนดังไฟ นุชข้างใคร คลิปนี้มาเปิดจองเจ้าก้อนไหม้น้องซัมเมอร์เด็กผู้หญิงนะ น้องสายพันธุ์ Exotic Long Hair เฉดสี Color Point หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าสี Himalayan ก็ได้ เฉดสีย่อย Chocolate Point ช็อกโกแลตถึง black ฉันจะทานก่อนไหนใครเกิดทันเพลงนี้กันบ้างเนี่ย เฉดสีเนี้ยเป็นเฉดสีที่คนถามกันเข้ามาเยอะมากเลยค่ะ ว่าจะมีมาเมื่อไหร่ตอนนี้มีมาแล้วนะ ไหนใครถามบ้างเนี่ยมาจองเลย สินสอด หนึ่งห้าเก้าศูนย์ศูนย์ พร้อม option จุกๆ ไปเลยค่ะ หนึ่ง ตรวจเลือดคัดกรองโรคเอดส์แมวลิวคีเมียมีใบรับรองผล สอง ส่องไฟตรวจเชื้อราให้ก่อนส่งมอบปลอดเชื้อราสบายใจได้ สาม ทำวัคซีนไข้หัดหวัดแมวให้ หนึ่ง เข็มมีสมุดวัคซีนให้ สี่ หยดเล็บวอลชั่นเพื่อป้องกันเห็บหมัดพยาธิหนอนหัวใจและก็ไรในหู แกแล้วถ้าเลี้ยงเลี้ยงไปแมวมีพยาธิไชออกมาจากตูดที่ร้องกรี๊ดเลยนะ เพราะฉะนั้นห้าฉันจะถ่ายพยาธิไปให้พวกเธอด้วยสบายใจได้ หก แถมอาหารที่น้องทานให้ครึ่งกิโล เจ็ด มีตะกร้าใส่แมวให้ในวันส่งมอบ แปด รับประกันสุขภาพ เจ็ด วัน ถ้าลูกค้าต้องการใบเพชรดีกรีทำได้นะ มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม เราอยู่นครปฐมถ้าไม่สะดวกมารับเองมีบริการส่งจ้า สอบถามค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม เพิ่มเพื่อนมาคุยกันนะที่ S I K I S C A T อย่าลืมเติมแอดด้วยนะ